ท้อง อันนี้แฝดสาม
ฮะ
แฝดสามค่ะ
โอ้ตัวนี้ตัวไซส์อีกตัวหนึ่งเด้
โตนั่นเลยค่ะตัวผู้
อ๋อ
โตเพิ่นสีใหญ่กว่าหมู่
อ๋อนี่ครับโอ้แฝดสามเลยตีครับเนี่ย
ค่ะ
แฝดนี่กับแฝดได้คือกัน
แฝดสองแฝดสามค่ะ
อืมโอ้คุ้มค่าได้ครับพี่น้อง
มันคุ้มกับที่เขาเลี้ยงอยู่ คืนทุนภายใน7 เดือน
ครับสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ กในมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มา ที่ฟาร์มเลี้ยงแพะนะครับ นี่ก็เดี๋ยวจะไปพูดคุยกันนะครับกับ น้องกุ๊กนะครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับก็เดี๋ยวให้น้องกุ๊กเพิ่นพาไปเบิ่งเนาะครับเนาะ เป็นฟาร์มแพะอยู่นี่ เป็นบ้านห้วยหามตางเนาะ
ค่ะ
บ้านห้วยหามตางตำบลป่าไม้งามอำเภอเมืองเนาะ
ค่ะ
จังหวัดหนองบัวลำพูครับ ก็เดี๋ยว อยู่นี่แพะเพิ่นเลี้ยงเจ้าเลี้ยงมาโดนไปครับ
ประมาณ2 ปีครึ่งค่ะ
โอ้2 ปีครึ่งแล้ว เลี้ยงนี่เลี้ยงประมาณจักโตครับ
เริ่มแรกเลี้ยงประมาณ28ตัวค่ะ
28ตัว
เฉพาะแม่พันธุ์
เฉพาะแม่พันธุ์เนาะครับเนาะ
ค่ะ
คิดจังไดคือได้มาเลี้ยงครับผมคิดอยากเลี้ยง
อืม มันเริ่มแรกคืออยาก กลับมาอยู่บ้านอยู่กับลูกชายลูกสาวเพราะว่า บ่มีผู้ใดอยู่นำแม่นำลูกจั่งซี้นะจ๊ะ
อ๋อ
ก็เลยคิดว่าสิเลี้ยงอีหยังเพื่อสิมีรายได้เข้าในครอบครัวเรื่อยๆซึ่งเฮามองตอนแรกก็คือมองหางัวหาควายบ้านเฮา
อืมครับครับ ครับครับ
แต่ว่ามันบ่ตอบโจทย์เพราะว่ารายรับมันสิเป็นปี
อ๋อเป็นปีเนาะ
เอ่อผลรายรับมันเป็นปีแต่ว่าเราต้องใช้จ่ายแทบสิทุกมื้อใช่ไหมคะ
แมนแมนแมน ครับคือมันบ่ต่อเนื่องกันอืมครับผม
แม่น ก็ ก็เลยมีคนอยู่ขอนแก่นคนหนึ่ง
ครับ
เพิ่นแนะนำมาว่าคือบ่ลองเลี้ยงแพะ การตอบโจทย์ประมาณ6 เดือนอีหยังจั่งซี้
อ๋อครับครับครับเดี๋ยวพาเขาไปชมเนาะ
ได้ค่ะได้ค่ะ
ครับผมขอบคุณครับ
ก็เลยสรุปเป็นเลี้ยงแพะ
เลี้ยงแพะเนาะครับพี่น้องครับโอเคครับเดี๋ยวพาเขาไปเบิ่งนะครับ
ค่ะ
จุดเริ่มต้นของเพิ่นก็ประมาณนี้ครับพี่น้องครับก็คือ อยากจะมีรายได้นะครับ อยากจะมีรายได้เสริมไป แต่ตอนนี้ผมมาบ่น่าจะเป็นรายได้เสริมหรอกครับ
ตอนนี้เป็นรายได้
<laughs> เป็นรายได้หลักไปเลยเนาะครับเนาะช่วงนี้ครับ
หลักแล้วค่ะ ค่ะเป็นหลักไปแล้ว
ครับ ครับนี่ครับแพะเพื่อนโอ้
ค่ะ
<laughs> มีแต่ตัวงามๆเนาะครับเนาะ
อัน อันนี้คือช่วง3 เดือนที่แล้วปล่อยไป40กว่าตัวค่ะ40 กว่าแม่วันนี้ก็เลยเหลือเฉพาะ
อ๋อ แม่นบ่
น้อยๆ
อ๋อครับ
เพราะว่า มันช่วงราคามันมาเขาก็ต้องเฝ้าปล่อยจังซี้นะคะ
อืมครับผมแม่นครับ
ก็เลยเหลือนิดหน่อยแต่ก่อนมัน60เกือบ70ตัวค่ะ
อ๋อครับผม
เลยเหลือแค่นี้
ตอนเริ่มเลี้ยงนี่คือเฮาติดต่อแม่พันธุ์ทางใดครับหรือจั่งใดอันแนะนำ
แม่พันธุ์ เฮาไปซื้อมานำคอกเทื่อละโตสองโตจั่งซี้ไหมคะ
อ๋อครับครับก็คือมีผู้ใดเลี้ยงแม่นบ่
คือ ราคา เออค่ะ
อ๋อครับ
คือได้ราคากันราคาที่เราว่าเออเห็นว่ามันบ่พอเราที่ซื้อสิซื้อได้เราก็ค่อยซื้อมาซื้อมาซี้นะคะ
ครับ ครับ
ก็เลยสะสมมันมาเรื่อยๆ
อยู่นี่เหลือจักตัวครับตอนนี้
ตอนนี้เหลืออยู่23ค่ะแต่ว่า
23ตัว
กับตัวใหม่เพิ่งสิคลอดมาห้าตัว
อืมครับ ในการเลี้ยงนี่มีปัญหา ปัญหาของการเลี้ยงเเพะนี่ครับลอง แนะนำพี่ๆน้องๆนะครับสำหรับผู้ที่อยากจะเลี้ยงใหม่นะครับ
เอ่อ
มีปัญหาหยังบ่
ปัญหามันจริงๆ คือ เท่าที่พ่อนะก็เป็นโรคมันมากกว่าค่ะ
อ๋อแม่นบ่
เป็นโรคมันมากกว่า
ส่วนมากจะเป็นโรคหยังครับแพะ
ใช่ ส่วนหลายสิเป็นหวัดค่ะเป็นหวัดเป็นท้องอืด
อ๋อเป็นหวัด อืม เราก็ต้องศึกษา
นี่นะคะ แม่นค่ะ
ศึกษาแล้วก็เรียนรู้
คือคือ คือต้องเลี้ยงลูกกับมันทุกมื้อใช่ไหมคะ
อ๋อครับครับ ประสบการณ์2 ปีครึ่งนี่ก็น่าจะเรียนรู้ได้หลายเนาะครับเนาะ
ได้อยู่ค่ะซื้อประสบการณ์ก็หลาย
ได้หลาย บัดนี้ถ้าสมมุติว่าถ้ามี จังหวัดใกล้เคียงนะครับนี่ก็หนองบัวลำภูเพิ่นอยาก
ค่ะ
จะได้ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ทางนี้ก็ มีขายอยู่แม่นบ่ครับ
มีขายค่ะเพราะว่าอยู่ในกลุ่มในเครือข่ายก็มี
อ๋อครับ
กลุ่มชาวแพะเฮานี่ก็เลี้ยงหลายอยู่
ครับก็มีเอาไปแล้วก็ยินดีให้คำแนะนำเนาะครับเนาะ
ก็ แนะนำค่ะไป
อืมครับ
ดูแลให้พร้อม
ดูแลให้พร้อมนะครับ
<laughs> จังลูกคอกที่มีอยู่7-8คอกอะเวลาเพิ่นเป็นหยังจังซี้ที่เพิ่นว่าเคยมาซื้อแพะนำเฮาเพิ่นเป็นหยัง เฮาก็ไปดูแลให้
อืมครับ
จนถึงปัจจุบันนี้ค่ะ
อ๋อครับก็คือดูแลกัน
<laughs> ค่ะ
พอจะอันนี้ราคาได้บ่ครับหมายความว่า
เออ ราคาขั้นต่ำเท่าที่เคยซื้อขายนะคะแพะสาวซ้ำนี่ก็สิตกขั้นต่ำนะคะ
ครับ
คือแพะที่บ่งามกับประมาณหนึ่งอันประมาณ3 เดือนเนี่ยจ้ะ2 เดือนกว่าถึง3 เดือนก็สิอยู่ที่3,500ถึง 5,500
ครับ ครับ อืม อ๋อครับผมครับ
ค่ะขึ้นอยู่กับสายพันธุ์คือกัน
อ๋อส่วนมากอยู่นี่จะเลี้ยงเป็นสายพันธุ์หยังครับ
อันนี้เป็นลูกผสมค่ะ
ลูกผสม
ลูกผสมบ่ได้เน้นสายพันธุ์อีหยังมากมายแต่ว่า เฮาเน้นอาศัยว่า อันใดบ่เป็นโรคดุอันใดบ่เจ็บบ่ป่วยดุ
อืมครับครับครับ
เฮาเน้นสายพันธุ์แต่ว่าผู้เพิ่นมืออาชีพหลักๆเพิ่นสิไปเน้นไปทั้งบอผสมลูกผสม
อืมครับ
แต่ว่าอันนี้ลูกผสมทั่วไปบ่ได้เน้นว่าบอว่าหยังสินะคะ
อ๋อครับผม กาตัวพ่อพันธุ์นี่ตัวใดครับเนี่ย
พ่อพันธุ์มีตัวเดียวค่ะ
โอ้นั่นเห็นแล้วครับ <laughs> นี่นะครับเดี๋ยวเข้าไปเบิ่งใกล้ๆได้บ่ครับ
<laughs> อันนี้ลูกผสมได้ได้ค่ะได้
ตื่นเพิ่นตื่นบ่เนาะ
บอค่ะเพิ่นนี่เชื่องค่ะ
โอ้นี่ครับ ต
เชื่อัง
วนี้เป็นพ่อพันธุ์เด้อครับเด้อพี่น้องโอ้คักอยู่
ค่ะ อัน ที่เหลืออยู่นี่กับแพะที่บ่งามปานใด <laughs> ที่เหลือจากคัดไปขายเมื่อกี้นี่
อืมครับ
ก็สิมีเหลือบ่จักโตที่เข้าตา
กาปล่อยออกไปแล้ว40ตัวเนาะครับเนาะ
47ตัวประมาณนี้ค่ะ
47 ตัวครับผม
ถ้าบ่ปล่อยตอนถ้าบ่ปล่อยเขาไม่เห็นตอนนี้ก็เป็นร้อยกว่า
นี่ครับพี่น้อง แม่นบ่ครับ
เพราะว่า47ตัวทั้งหมดที่ปล่อยออกไปคือท้องค่ะ
ก็จะเลี้ยงอยู่แต่ในบริเวณนี้แม่นบ่ครับในการเลี้ยง
ค่ะก็มีปล่อยบ้างเฉพาะหน้าฝนที่บ่ตกหรือหน้าที่หน้าแล้งเขาก็ปล่อยมันเพิ่นไปย่างบริเวณแถวเนี้ย
อืมครับผม บัดที่นี่ เวลาอาหารนี่เป็นอาหารประเภทใดครับ
ส่วนหลายสิเป็นหญ้าค่ะหญ้ากับกฐิน
หญ้าเนาะครับเนาะ ตัวนี้จะเป็นไอ้กฐินแม่นบ่
อ่านี่ก็เป็นกฐินค่ะ
อ๋อกฐินนี่เพิ่นมักกินเด้อครับเด้อพี่น้อง
แม่นค่ะ
นี่ครับกฐิน
อันอาหารหลักๆทั่วไปก็คือกฐิน
อาหารของแพะนะครับพี่น้องครับ
ค่ะ
กหนองบัวลำภูก็เลี้ยงกันหลายครับพี่น้องสำหรับ
หลายค่ะหลาย
แพะเนาะครับเนาะ ก็ พี่น้องใกล้เคียงนะครับที่เบิ่งคลิปแล้วก็สนใจในอาชีพเลี้ยงแพะนะครับ ก็เป็นอีก อาชีพหนึ่งนะครับที่จะสามารถมีรายได้เสริม ก็เลี้ยงไปเลี้ยงมาก็กลายเป็นรายได้หลัก
เป็นรายได้หลักค่ะ
ครับก็สนใจก็ทักมาได้นะครับมาเนี่ยยินดีให้คำแนะนำเนาะครับเนาะพี่น้องครับ
ค่ะให้คำแนะนำค่ะ
ครับ น้องกุ๊กก็ยินดีให้คำแนะนำนะครับในการเลี้ยงแพะสนใจอยากจะ เอาพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับไปเลี้ยงเนาะครับ ตอนซื้อนี่เขาซื้อกันแบบใดครับเป็นซื้อลูกกันบ่ครับหรือจังใด
อ่า ส่วนหลายแนะนำให้ซื้อแพะทองค่ะ
ซื้อแบบแพะท้องไปเลย
แพะทองไปเลยค่ะ
โอ้ประมาณนี้เนาะครับเนาะ
เออค่ะถ้าเขาซื้อไปแพะสาวน้อยจังซี้
สาวน้อย
มันก็ ใช้เวลาโดนแน่
อ๋อ
แต่ว่าราคาอาจสิต้นทุนอาจสิต่ำแน่
ตำแต่ว่าถ้าแพะท้องนี่แน่นอนแต่ว่า
ค่ะต้นทุนอาจสิสูง
ราคาก็จะอีก อืมครับผม
เฮาก็อาจพอมีหน่อยเฮาก็ซื้อต้นทุนสูงแน่ต่ำแน่แล้วผสมกันค่าๆกันก็สิ
อืมอืมครับผม
เขาอิ่มรอบแรกเขาพากันขึ้นไปนอนพักแล้ว อันนี้แฝดสาม
ฮะ
แฝดสามค่ะ
โอ้ตัวนี้ตัวใส่อีกตัวหนึ่งเด้
โตนั่นเลยค่ะตัวผู้
อ๋อ
โตเพิ่นสีใหญ่กว่าหมู่
อ๋อนี่ครับโอ้แฝดสามเลยทีครับเนี่ย
ค่ะ
แพะนี่กับแฝดได้คือกัน
แฝดสองแฝดสามค่ะ
อืมโอ้คุ้มค่าเลยครับพี่น้อง
มันคุ้มกับ ที่เขาเลี้ยงอยู่ คืนทุนภายใน7 เดือน
7 เดือนโอ้
ค่ะเฉพาะเงินที่ซื้อแพะนะคะ
ก็ลืมถามไปนะครับเวลาระยะเวลาในการเลี้ยงเนาะครับเนาะเวอ่า
ตอนซื้อมาจริงๆคือซื้อตอนแพะท้อง
ครับผม
เขาเลือกซื้อแพะท้องสอง ราคาก็สิสูงแน่
ครับ วันนี้ระยะเวลาในการเลี้ยงนี่ขายได้นี่จักเดือนครับครั้งแรกเลยครับ
อืมครั้งแรก ซื้อมาประมาณ4 เดือนเริ่มได้ขายค่ะ
เลี้ยง4 เดือนเอง
ค่ะ
ได้ขายเลย
ได้ขายเลยค่ะ
โอ้แสดงว่าอาชีพเลี้ยงแพะนี่ก็ได้เร็วเนาะครับเนาะ
ได้เร็วค่ะ
แต่ว่าเราก็ต้องเรียนรู้เนาะ
ต้องศึกษาก่อนนิดนึง
ครับ ศึกษาวิธีการเลี้ยง
ค่ะ
โรคเขาเรียกว่าโรคของแพะ
ค่ะเรื่อง
อ่า
เรื่องโรคเรื่อง นิสัยอุปนิสัยเขา
อืมครับ ต้องรู้จัก
ต้องรู้จักนิดนึง
ก็เป็นอาชีพที่ดีนะครับผมว่าเลี้ยงแพะ
ค่ะ
<laughs> เอ้า ขี้เล่นครับพี่น้องเอ้า โอ้ยสิบ่ฮักบ่ครับเนี่ย เลี้ยงแล้วก็ฮักได้ครับบัดเนี่ย
ฮักค่ะฮักแต่ว่า
โอ้
พยายามเล่นแต่กับตัวแม่เพราะตัวแม่จะได้อยู่นำเฮาโดน
อืมครับ
แต่ตัวผู้เฮาก็บ่ค่อยอยากผูกพันนำเท่าใด
อืมครับ ก็เป็นการเขาเรียกว่าเป็นอาชีพที่เลี้ยงชีพเนาะครับเนาะพี่น้อง
ค่ะถือว่า
อืมครับผมก็
เลี้ยงชีพได้สำหรับกุ๊กนะถือว่าดีมากค่ะ
อืมโอเคครับผมจากอาชีพเสริมกลายเป็นอาชีพหลักเนาะครับเนาะ
ค่ะ เป็นอาชีพหลักค่ะ
อ่าครับผม
นี่ค่ะตั้งตัวนี้ก็เริ่มท้องตั้งได้2 เดือน
ตัวนี้ท้องแล้วบ่ครับเนี่ย
ค่ะท้องแล้วค่ะทับแล้ว
อ๋อ
ตัวนั้นก็ทับแล้วได้2 เดือนค่ะ
ตัวนี้ก็ท้อง
ค่ะท้อง
กา แพะที่ซื้อขายกันส่วนมากก็แนะนำที่เป็นแพะท้องนะครับเด้อพี่น้อง
แพะท้องค่ะ
ครับก็จะได้เขาเรียกว่า
จะได้เห็นผลไว้เขาก็สิได้
เห็นผลไวครับ
มีกำลังใจที่สิเลี้ยง
อืมครับผม สวัสดีครับ
<laughs> แม่นี่เริ่มแก่ชราค่ะ
<laughs>
อันนี้เริ่ม คือตอนเขาไปซื้อเนาะเขาบ่รู้เขาบ่ได้ศึกษาอย่างดี
ครับ
ไปซื้อแพะที่มีอายุหลายมาก็สิเกิด จั่งซี้
อืมครับ
แพะก็ค่อนข้างที่สิโทรมแหน่นิดนึง
ครับ ก็แรกๆธรรมดาครับ
แม่นค่ะ
แต่โดยรวมผมก็ว่างามอยู่ครับ ผมก็ว่างามอยู่โอเคอยู่ก็อยู่ที่ราคานำแหล้วเนาะครับ
ค่ะ
ครับ ราคาในการซื้อขายก็ตามสภาพครับพี่น้องครับ แต่ว่าโดยรวมก็อยู่นี่เป็นแพะพันธุ์ลูกผสมเนาะ
ลูกผสม
ครับผม ตัวนี้เป็นแฝดสามมันบ่นะครับเนี่ย
ค่ะแฝดสาม
โอ้นี่ครับพี่น้อง
นั่นคือตัวคลอดที่สาม
ตัวนี้เป็นตัวผู้
แยกกินนมเก่ง
ตัวผู้ครับ ตัวนี้จะเป็นหยังของมันนี่ครับเนี่ย
เป็นก้อนเกลือแร่ค่ะ
อ๋อ
เกลือแร่คือเฮาของงัวของควายเฮานี่ล่ะ
ครับ
แล้วให้เขาก็ไปกินแน่
ก็เกลือแร่ครับ เอาไว้ให้แพะ
ค่ะ
โอ้นี่ครับพี่น้องครับ เลี้ยงแพะครับก็บ่ได้ยุ่งยากเนาะครับเนาะ แต่ว่าก็
บ่ถามว่าแพะสำหรับแพะบ่ได้ยุ่งยากกับเขาค่ะ คือเช้ามาเฮาแค่เบิ่งอาการของแต่ละรวมๆว่ามีตัวใดป่วยบ่แล้วก็ให้อาหารเขาที่เหลือเฮาสิไปเฮ็ดหยังก็ได้จังซี่นะคะ
อืมครับก็คล้ายๆกับเลี้ยงวัวเลี้ยงหยังนี่ล่ะเนาะครับเนาะ
ค่ะคือกันค่ะ
ครับเบิ่งอาการ
เบิ่งอาการก่อนเฮาสิปล่อยลงคอก
ครับ
คันตัวใดเป็นอีหยังแน่เฮาก็ให้ยาแล้วก็ปล่อยลงมากินหมู่
ครับผมถ้าผู้ที่สนใจนี่ติดต่อเบอร์ใดครับได้ครับผม
098 604 4288 ค่ะ
ครับผม ครับผมเดี๋ยวผมจะขึ้นเบอร์ให้นะครับ นี่ก็เป็นอีกอาชีพหนึ่งครับของชาวอีสานบ้านเฮานะครับ จังหวัดหนองบัวลำภูครับผมก็มื้อนี้ก็ขอบคุณน้องกุ๊กหลายๆครับ ที่
ขอบคุณค่ะ
ครับที่มาให้ความรู้นะครับ เกี่ยวกับการเลี้ยงแพะนะครับ อาจจะบ่ละเอียดปานใดนะครับ แต่ว่าก็ยินดีให้คำแนะนำหรืออยากจะเอาแพะไปเริ่มเลี้ยงนะครับก็ให้คำแนะนำได้ครับครับมื้อนี้ก็ขอบคุณทุกๆท่านนะครับสำหรับการติดตามรับชมครับก็ไว้พ้อกันคลิปหน้าครับ <laughs> ครับโอ้ยคักอยู่ก็สำหรับในคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงส่ำนี้แหละครับ พี่น้องครับอยู่ดีมีแห้งสบายกันดีกันทุกคนครับ สวัสดีครับ